สวัสดีจ้าพี่น้อง มาพบกับน้องบีพาอ้วนมื้อนี้นะ ลมแห้งแห้ง
พี่เบียร์ไว้ในตู้เย็นป่ะลูก
อยู่ตู้เย็นบี
ไม่ไปเอาได้ลูกเร็ว แรงขึ้น
ขอมันเป็นถาดอยู่หั่นละ
เสียแรงมาเป็นถ่ายไปก็ทั้งด้วย
บังย่อมบังย่อมย่อมดู
แล้ว
มากินข้าวกันพี่น้อง ทำเป็นอย่างคือ หลีกเฟซบัดนี้ หนาว มันแต่เช้าอยู่ กับกับบ่เช้าดอกสวยแล้ว กินข้าว
โอ้อันนี้พี่โด
กับลาบ กับลาบแล้วก็ แกงปลาใส่ผักอีหุ่มแล้วก็ป่น ปลาซุปบักแตง
เดี๋ยวมันให้อันแกงโอ้ย
กับซุปบักแตง ลมแห้งคัก หนาว
ก็สิกินอะไรก็กิน
หนาวหนาว น้องบีบ่ทันได้หิวพี่น้อง
มันเผายังบ่
มันเป็นหยังดอกมันหนาว ใครอยู่ได้มื้อนี้มีแดดพอให้ฟิงอยู่ ซุมื้อบ่มีฮอดแดด เข้าฟิงแดด
ลาบแบบ เป็นแดง กินหมูยอ บ้า แม่หนาว
ฮะ
หนาวหลายโดดแม่หนาว
สิได้ขึ้นมาบ่หรอ โดดลงไปสิบ่ได้เผาซะบ่
ลงไปในน้ำคนนะ
ให้อยู่โลด
อยู่จังไดเพิ่นว่าเฮ็ดน้ำหมู่บ้านเพิ่นก็ต้องอยู่
หนาวปานนี้โดดลงน้ำ
นี่ว่าผู้ใดว่าหนาวไหม ยายอยู่บ้านมือไว้ ของโลกโดดนะ
ดกคักมีแต่หน่วยใหญ่
นะวะ เอาปลาปะ ลาบเนี่ย โอ้ยนี่ก็ได้ อ๋อนี่ขี่รถท่านกี่บาท ถ้างามกี่เนี่ย
ยายพานบ่
เออ หวานมากป่ะวะ คือเด็กขี่รถท่านนี่
มาตอบคำถามแล้วยายพานมีนวลถามเจ้าอยู่นี่ มึงมึงมึงคลิปแล้วก็มาตอบคำถามเล่านี่ โอ้เพิ่นสิเอาตันไปสูบน้ำใส่ละพุ่น ไปแล้ว ถังหอยต้นเต้นไปสองใบ
มือครับ
ไม่ไงลงท่ามเฮ็ดหน้าปังบ่
สูบน้ำเขา บ้านเขาแล้วเกิดมากกันลูกออกน้อยนึง
เทิงสูบใส่เทิงสูบออก
แม่ม ตั้ง งอกขึ้นกระตูเขา ความกล้วยลงมาหน้าย่ายปูดเรื่อยพวกมือ เดี๋ยวแลนขึ้นไปนอนไว้พุ่นอีกคือเก่า
เอาลงมาเล็มหญ้าบ่
ถูกเข่าหลาย หน้าไงม้วน อยู่บ้านมาเสียวลงมา ปากห้าหน่อยๆพันแล่นบาทเนี่ย
ค่อยหน่อย
อืมหลุดมือ
บ่เลยบ่ได้เอาลงมาซ้ำ
เอาถุนเราก็เลยผูกมันกินขี้ดินไว้หัน หาวน้ำกันเหมือนทั้งสาม
ว่าคันได้ตัวใดตัวหนึ่งหาวแล้วไปหมดเลยแหล้ว
เราก็ผูกจ้องขี้ดินไว้เลย เข้าใจให้ อายุมันน่ะ เสียขาแล้วมันจับง่าย
ซั้นมันสิไปล่อฝูงอื่นมาส่งบ่ ห้าหกตัวย่างตุ้ยต้ายตุ้ยต้ายมาตั้งแต่ตีนบ้านจนไปฮอดนา
เรา ว่าบักหนุ่ยมันขาด
บ่
อืมมันก็เลยแลนใจกันเลย้
โอ
แลนลงมาทั้งแม่ทั้งลูกว่าบักหนุ่ย
วางวางวางเกี่ยวข้าวนี่ล่ะพี่น้องย่างไล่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 มา มาฮอดนาเจ้าของโดดป๊อกลงหมู่ย่างหนีเมียเนาะ
ลอยหมูมาส่ง
ล่อหมู่มาส่งก็สิว่าคือเด็กน้อยนี่ตั่วป่ะป่ะไปส่งไปเล่นบ้านกูป่ะสิว่าคือใดบุ มาฮอดเรือนแล้วไปสู่เมียโลดสิว่าเดะบุ แม่นบ่พิมพ์
หมูกับหมูอีหลีได้บาดย่างไล่ไล่ไล่กลับถอยหลังกลับ <laughs> เออ
หมู่ก็ย่างกลับ
หมูกล้วยกับรู้จักความมันเนาะ
ตอนนั้นมันมันยังตัวน้อยอยู่เนาะ สี่ห้าตัว ตอนตอนมาส่งกัน เอาจักสิกินหยังให้สิแซ่บ
ไอ้แม่มันจับง่ายค่ะมันจับยากคือ
แต่ยามมื้อแลงมันก็เข้าคอกบ่พร้อมแม่พร้อมเอื้อยเพิ่นอยู่
ไฟเขา
ทุ่มหนึ่งแฮ่งย่างเข้าเล็มอยู่นานั่นล่ะ
ก่อนแล้ว
เล็มเองอยู่นา กับอยู่ใกล้ใกล้กันเล็มแล้วเพิ่นก็ย่างโง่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 มาเข้าคอกเอง ว่าแต่เปิดคอกไว้ให้ รู้จักความอยู่
เดี๋ยวเทลงของเก่าเด้อลูกเด้อ
ตักมาเลย ตักใส่แก้วมาเลย ขนาดบ่ได้ไปไสก็ต้องพกผ้าปิดปากไว้ตลอดเวลา
ไอ้เฮียนเฮามันอยู่ตรง
แม่น มันอยู่ทุ่งมันก็ บ่ได้วุ่นวายในบ้านปานใดมันก็ไคอยู่
ในบ้าน
น้อยนักน้อยหนาสิเข้าไปยามซื้อของแฮ่งเข้าไป
ตามมากินน้ำนะลูก จ้า
โอ้พี่หมูสาตักมาน้อยน้อยคือตักมาน้อยแท้
เนี่ยก็ส่งจะของ
ส่งเอื้อย
ได้หมด
ลามปานนี้ ลมแรง เมื่อวานมันบ่มีแดดมันก็ หนาวแรงแหน่ออกจากในเรือนก็บ่ได้ มื้อนี้มีแดด มามากินข้าวงายนำกันพี่น้อง แม่เลาอิ่มแล้ว คันสวยมาพู้นเดะสั่นใส่บัดนี้
บ่มีดอกตับมันแนว ซอยใจ
ตับเท่อนิ้วก้อยอีพิมพ์นี่ล่ะ ใส่อยู่สองพักใส่อยู่สองถ้วยจักสิถูกถ้วยใดแหล้ว
ก็จะเวทบ่มาบอกว่าอาทิตย์นี้
บ่มากครับ ของเงินดอก
บ่ได้ถามบักแบนมื้อเช้านี้
แต่ว่าขันมาคือบ่เห็น กลับบ้านแล้วต้องฮอดที่กักโลด
น้องแบนเพิ่นไปเฮ็ดงานกับไอ้
เห็นงานแล้ว
พ่อน้องพิมพ์แล้ว
เสาร์อาทิตย์หาเงินพิเศษ
เสาร์อาทิตย์เถ้าแก่เพิ่นให้ไปเฮ็ดงานนำหาเงินพิเศษไปพี่น้อง เนาะ คันบ่หาก็จักไผสิหาให้ก็เลยอ้ายเลยเอาไปเฮ็ดงานนำ พอได้มีเงินไปโรงเรียนเสาร์อาทิตย์ รถรถเพิ่นก็เอาไว้ให้ขี่ไปเฮ็ดงานเอง
แก
ร้าน เด่นชัยยนต์นี่ล่ะพี่น้องอยู่เสลภูมิเรานี่ล่ะ อยู่เยื้องเยื้องกับ ปอตอทอ อยู่เยื้องเยื้องกัน
เขา
<laughs>
มา เขานอกบ้าน ไปหน้าเหรอแม่
ลาบงัวเลยครับมั่ง
ลาบนี่แกง
โอ้ยหนาวหนาวนะ อันนี้ดังฟิงแต่เช้า ดังดังดังไว้ตั้งแต่ตีห้าหนาว อันนี้ขอนเราเก็บไว้พี่น้องนะบรรยากาศหนาวหนาวเราก็ขอบพระคุณพี่น้องหลายๆที่ติดตามน้องบีพาอ้วนก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามให้นำแหน่เด้อพี่น้องเด้อสำหรับคลิปต่างๆที่เราได้อัปเดตคลิป ได้อัปเดตสถานการณ์ลง ว่าเราไปไสเฮ็ดกับข้าวอิหยังกิน ว่าเราไปเที่ยวไสไปกินข้าวอยู่ไสไปเล่นไสเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าช่วงนี้ไปไสบ่ทันได้ได้อยู่ได้แต่นำบ้านเนาะอยู่ได้แต่นำบ้านเพราะมันโควิดระบาดเหลือเกิน แต่ว่าอยู่ร้อยเอ็ดเพิ่นว่าเป็นศูนย์อยู่พี่น้องยังยังปลอดเชื้ออยู่เนาะเราก็แฮ่งรอฟังข่าวติดตามไปเรื่อยๆถึง ถึงจะบ่เป็นแต่ว่าเราก็ต้องป้องกันเจ้าของไว้ดีที่สุดยามเป็นมามันลำบากเนาะต้องพลัดพรากจากครอบครัวลำบากจากพี่จากน้องอีกเนาะบ่ได้อยู่นำพี่นำน้องเราก็ป้องกันไว้ดีที่สุดพี่น้องไปขอบพระคุณพี่น้องหลายๆน้องบีเก็บบรรยากาศกินข้าวมาฝากพี่ฝากน้องเนาะยามมื้อเช้าบรรยากาศหนาวๆนั่งฟิงแดดกินข้าวนำกันไปมื้อนี้ไปก่อนพี่น้องขอบพระคุณหลายๆแล้วก็สวัสดีจ้า